เขามีส่วน เลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่ว อย่าไปรู้ ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่าได้เที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่า ตายเปล่าเลย ฝึกให้เคย มองแต่ดี มีคุณจริง พุทธทาสภิกขุ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมผู้พัน:สัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวสัปเหร่อนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้มันเกิดกับคุณแก้วนะครับซึ่งเป็นเพื่อนผมแกทำงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ คุณแก้วเล่าว่า เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย เราทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์ Museum of Human Body ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ห้องจัดแสดงร่างกาย จะอยู่ชั้น 9 โดยที่ทั้งชั้น จะมีแค่ที่นี้ที่เดียวเท่านั้นที่เปิดใช้งาน ทั้งที่ชั้นนี้ก็มีห้องเรียนอยู่อีกหลายห้อง แต่ไม่มีใครมาใช้เลย เรียกว่า แทบจะไม่มีคนขึ้นมาเลยก็ว่าได้ แกเล่าต่อว่า นอกจากลูกค้าที่มาดูพิพิธภัณฑ์ ส่วนแม่บ้านก็จะขึ้นมาเฉพาะตอนเช้าเท่านั้น หรือนานๆที่แม่บ้านก็จะขึ้นมานั่งคุยเล่นด้วย บริษัทที่เราทำงานเนี่ยเป็นตัวแทนมาจัดการเรื่องขายตั๋วเข้าชม และดูพิพิธภัณฑ์ พนักงานมีแค่3คนเอง เราเป็นพนักงานประจำ และมีน้องพาร์ทไทม์อีก2คน วันแรกที่เราไปทำงานเราตกใจมากกับร่างของอาจารย์ใหญ่ น่ากลัวมากๆเรามีหน้าที่ทำทุกอย่าง ทั้งงานเอกสาร รวมถึงทำความสะอาดชิ้นส่วนร่างกายของอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายด้วย และห้องจัดแสดงให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย จริงๆเราเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่นะ เลยพอทำใจได้บ้าง ช่วงเดือนแรกนี่ไม่มีอะไร ไม่น่ากลัว เพราะน้องๆมาทำงานทุกวัน แต่พอเข้าเดือนที่สองนี่สิ น้องๆจะมากันได้แค่วันเสาร์ วันอาทิตย์ เพราะโรงเรียนเปิดเทอม ดังนั้นวันจันทร์ถึงศุกร์ เราเลยต้องอยู่คนเดียวแต่เช้าถึง6 โมงเย็น นึกดูสิว่าบรรยากาศมันจะวังเวงขนาดไหน น้องแก้วแกเล่า และแล้วเรื่องขนหัวลุกก็เริ่มเกิดขึ้น ตอนเดือนที่สอง แกเล่าว่า วันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เรานั่งที่โต๊ะขายตั๋วกัน 2-3 คน โต๊ะขายตั๋วจะอยู่ หน้าลิฟต์เลยนะคะ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงบีบขวดน้ำพลาสติกแบบติดๆกัน 4-5 ที น้องที่ทำงานก็ถามว่า พี่ได้ยินไหม เราสามคนมองหน้ากันแล้วพูดพร้อมกันว่าได้ยิน น้องคนหนึ่งเลยลุกไปดูตรงที่เราวางกองขวดเปล่าไว้ ซึ่งตรงนั้น ไม่มีใครอยู่เลย และก็ไม่มีขวดใบไหนถูกบีบสักขวด น้องคนนั้นรีบวิ่งกลับมานั่งข้างๆแล้วบอกว่า สงสัยพวกเราจะหูฝาดไปเองอะพี่ เราก็เอออไป ทั้งที่เราได้ยินแบบชัดๆมาก ไม่ได้คิดไปเองแน่นอน และแล้ว หลังจากวันนั้นก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเรื่อยๆ เช่น ประตูห้องจัดแสดงมักจะเปิด และปิดเองตลอด หรือจะชอบได้ยินเสียงเหมือนมีคนกดเปิดปิดสวิตช์ไฟ แม้จะพากันเดินหาต้นตอของเสียงแต่ไม่เคยเจอ หรือแม้กระทั่งลิฟต์ปริศนา ที่ชอบขึ้นมาเปิดที่ชั้น9เหมือนมีคน กดขึ้นมาแต่ในลิฟต์กลับไม่มีใครอยู่ พวกเราก็คิดในแง่วิทยาศาสตร์กันไป ให้ตัวเองไม่กลัว แล้ววันหนึ่ง เรากับน้องอีกคนได้เข้าไปทำความสะอาดห้องจัดแสดง ระหว่างที่กวาดพื้นอยู่เรารู้สึกว่าร่างของอาจารย์ใหญ่มันดูแปลกๆไม่เหมือนเดิม เลยให้น้องไปเอารูปถ่ายที่เราถ่ายไว้ก่อนเปิดรอบจัดแสดง มาเช็คดูว่า ร่างของชิ้นส่วนยังอยู่ครบไหม เผื่อว่าลูกค้าแอบหยิบหรือขยับเล่นจนเสียหาย พอน้องเอารูปมาเทียบดู ปรากฏว่าร่างของอาจารย์ใหญ่สองท่านหมุนกลับหลัง ทีแรกเราคิดว่าอาจจะมีลูกค้าแอบมายืนดูหรือหมุนเล่น เราเลยเรียกน้องให้มาช่วยหมุนกลับคืนที่เดิม ซึ่งตอนหมุน มันหมุนยากมาก ทั้งหนักทั้งฝืด และก็ทำท่าว่าจะล้ม ต้องให้น้องช่วยจับร่างไว้แล้วเราหมุนทีละนิด เราสงสัยมากว่าทำไมร่างถึงหมุนกลับหลังได้ขนาดนั้น ถ้าลูกค้าแอบหมุนเล่นก็ไม่น่าจะหมุนได้ขนาดนี้ อีกอย่างเราเดินตรวจทุกครั้งก่อนที่จะเปิดบริการทุกวัน และทุกครั้ง และครั้งนั้นคือครั้งแรกที่เราเริ่มกลัวแล้วล่ะ แล้วต่อมาไม่นาน น้องคนหนึ่งก็ได้เจอแบบยืนให้เห็นเลย คือน้องคนนี้เกิดง่วงนอน เราก็เลยบอกให้น้องแอบไปเงียบในห้องออฟฟิศ เพราะจะได้ไม่ดูน่าเกลียด ถ้ามีลูกค้ามาเห็น น้องเข้าไปนอนได้ประมาณ10 นาที เราก็ได้ยินเสียงร้องดังมาก แล้วน้องก็วิ่งออกมา เราก็ถามว่าเป็นอะไร ร้องทำไม น้องก็เงียบไป ไม่ตอบอะไร บอกแค่ว่าเดี๋ยวหนูมา เดี๋ยวหนูมา ลงมาทำธุระข้างล่างแป๊บนึง แล้วก็เดินลงไปเลย ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง น้องก็กลับขึ้นมา เราด้วยความคาใจก็เลยถาม เมื่อกี้น้องเป็นอะไรให้เล่าให้ฟังหน่อย น้องเลยบอกว่า หนูไม่อยากเล่าอ่ะพี่ เดี๋ยวพี่จะกลัว แต่เราไม่ยอม คะยั้นคะยอ จนน้องเล่าให้ฟังว่า ตอนเข้าไปในห้องจะนอน หนูเอาเก้าอี้มาต่อกันแล้วนอน ตอนกำลังเคลิ้มๆจะหลับ พลิกเปลี่ยนท่าหันหน้าไปทางโต๊ะทำงาน หนูเห็นขาของอาจารย์ใหญ่ ยืนอยู่อีกฟากของโต๊ะ หนูตกใจมากเลยร้อง แล้วรีบวิ่งออกมา ไม่กล้าหันไปมองด้านบนโต๊ะ เพราะหนูกลัวจะเห็นหน้าเขา เราได้ฟังทางนี้ขนลุกซู่เลย ยังมีอีกเรื่อง ป้าแม่บ้านที่ชอบมานั่งคุยด้วย พอแกได้ฟังเรื่องที่น้องเจอ แกเล่าให้ฟังบ้าง แกบอกว่า แต่ก่อนก็มีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดนะ แต่เขาเจอหลอกกันทั่วเลยกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความสะอาดอีก จะไปทีก็ต้องเข้าไปกันหลายๆคน ป้าเองก็เคยเจอเมื่อไม่นานมานี้เอง ประมาณ 7 โมงเช้า ป้าขึ้นมากวาดพื้นหน้าลิฟต์ ก็เห็นมีคนเดินผ่านทางเดินเข้าไปที่ห้องจัดแสดง ป้าก็นึกว่าหนูมาทำงานแล้วเลยเดินตามไปจะไปคุยด้วย แต่พอเดินตามมากลับไม่มีใคร แถมห้องจัดแสดงยังปิดล็อกอยู่เลยอะเหมือนเขาเดินทะลุเข้าไปยังไงอย่างนั้นน่ะ ป้าเนี่ยวิ่งกลับเข้าลิฟต์แทบไม่ทัน และแล้วแก้วก็เล่าต่อว่า สุดท้ายเราก็ทำงานจนครบปีหนึ่งนะ เพราะบริษัทที่เราทำเขาหมดสัญญากับทางพิพิธภัณฑ์พอดี ใครอยากไปเที่ยวชม ลองแวะไปก็ดูก็ได้นะครับ